น้องโพโตเป็นหนุ่มแล้วฉายแววหล่อได้พ่อมาเต็มๆเรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งฉายแววความหล่อขึ้นทุกวันสำหรับน้องโพลูกชายสุดหล่อของหนุ่มชาคริตแย้มนามและภรรยาแอนภัทธิราที่หลังจากทั้งสองมีลูกชายเข้ามาเติมเต็มความสุขคู่ชีวิตบ้านนี้ก็ยิ่งมีสีสันมากยิ่งขึ้นทุกวัน ล่าสุดแม่แอนได้โพสต์ภาพลูกชายใส่ชุดเท่ๆออกงานโดยน้องโพมาในลุคเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนพร้อมลงแคปชั่นว่าด้วยเรื่องการทำงานของพี่เขาในวันนี้ แม่ก็เลือกรูปไม่ถูกเลย @ชาคริต #love you โพไฮบอย 5 ขวบ 4 เดือนกว่าๆเทจัดๆเลยเจอภาพความหล่อของน้องโพเข้าไปก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ชมกันสนั่นเลยว่าสายเลือดพ่อชัดเจนครับหลานโพคิดถึงนะครับหล่อขึ้นทุกวันเลยนะครับพี่โพ มีลูกชายหล่อน่ารักขนาดนี้โตขึ้นอีกหน่อยสงสัยคุณแม่คงจะต้องห่วงน้องโพมากแน่ๆเลยค่ะโตเป็นหนุ่มแล้วหล่อเท่ได้พ่อมาเต็มๆ